โอมือโชเปอร์ สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอเมนูผัดแขนงปลากระป๋องครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอาหน่อกะหล่ำปลีมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเราไปเริ่มกันทำได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเอาเครื่องปรุงมาตำนะครับ มีกระเทียม กระชาย เกลือเม็ด แล้วก็พริกกะเหรี่ยงครับ ตำให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราไปเริ่มกันทำได้เลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่เครื่องปรุง คั่วให้หอม แล้วก็ใส่ผักลงไปครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาปรุงรสด้วยรสดีครับ น้ำตาลครับ น้ำมันหอยครับ น้ำปลาครับ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน เพียงแค่นี้เราก็ได้กินเมนูอร่อยๆแล้วนะครับ มีเมนูผัดแล้วเราก็มีเมนูนึ่งนะครับ ไข่นึ่งกะหล่ำปลีครับผม น่าทานไหมครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทาน มาทานด้วยกันไหมครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดหัวใจและคอมเมนต์มาให้กำลังใจด้วยนะครับ คลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ